สวัสดีเพื่อนๆชาว PES นะครับชาว eFootball ทั้งหลายนะครับอยู่กับผม ParujCHANNEL กันอีกเช่นเคยนะฮะอ่ะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็เป็นแพ็คนะตามที่ผมคาดการณ์ไว้เลยนะเป็น Epic เอ ซี Milan นะครับแล้วเราได้เปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับสามคนที่มาโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นี่ครับก็ตามที่ผมคาดการณ์เอาไว้ให้กับทุกคนเนาะก็เป็นกาก้านะ Big Time อินซากิแล้วก็มาร์กอสคาฟูนะค่าพลังก็เป็นไปตามที่ผมคิดไว้เป๊ะเลยนะกาก้าหนึ่งร้อยนะครับอินซากิหนึ่งร้อยแล้วก็คาฟูเก้าสิบเก้านะครับแพ็คนี้ใครเป็นสายแบบอยากทำ full เอ ซี มิลานผมว่ายังไงก็ควรจะต้องเปิดนะครับน่าเปิดมากนะถ้าเกิดใครที่อยากจะแบบ full เอ ซี มิลานอะนะครับ โอเคนะเราก็อืมจะลองสูตรลองเชิงดีไหมหรือเปิดเลยหรือไปเปิดพรุ่งนี้ดีนะเพราะว่าผมเนี่ย นะ ก็ไหนๆก็ได้ทำคลิปแล้วนะครับก็เปิดเลยแล้วกันเนาะ นะครับอุ้ยแล้วก็มีเฮ้ยลืมบอกนะว่ามี epic ของชิชาริโต้ด้วยนะครับ คาดไม่ถึงเลยนะว่าคนนี้จะมานะครับมาในสไตล์ Fox in the Box นะหมาป่าแห่งกรอบเขตโทษเนาะโอ้โหเรียกว่ามาแบบงงๆนะไม่รู้ว่ามาได้ยังไงนะไม่รู้ใครพาแกเข้ามานะครับแล้วก็แพ็ค Player of the Week นะครับนี่เลยเนาะนะครับจูดเบลลิงแฮมมาในเอ่อเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับคราวนี้เนาะเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังก็โอ้โหถือว่าโหดเหมือนเดิมนะเป็นสไตล์ Box to Box เหมือนเดิมเนาะน่าจะมาแบบ Hole Player อะไรอย่างงี้นะถ้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับน่าจะดีกว่าเนาะอ่ากุนเด้ก็มานะครับโอเคคลิปนี้ ลองสูตรลองเชิงและกันนะครับขอดูคาฟูฟุบหนึ่งทีกาก้านะครับโช โช โชนะครับกาก้าสองอินซากินะครับซึบซึบ ซึบซึบสามทีนะครับปะ มา ชุบ ชุบยกเลิกก่อนนี่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหยันเชิงนะครับหยันเชิงดูดู นี่ คาฟูหนึ่งที นะครับกาก้าสองที สองทีกำลังดีนะครับฟึบฟึบ นี่อินซากินะครับเทพบุตรจอมล้ำหน้านี่นี่นะครับอือหือไม่รู้ว่าที่แกล้ำหน้าเยอะเพราะว่าค่าพลังการทำเกมลุกแกโหดหรือเปล่านะนะครับค่าพลังการทำเกมลุกนี่เกือบเก้าสิบเก้าเลยนะครับ ชุบ ชุบยกเลิกไปยกเลิกไปที ฟุบปะ ของฟรีขอให้มาขอให้ได้โอ้โหเงียบกริบนะครับไม่ได้ นะ ของฟรีไม่ได้นะอาทิตย์นี้ แม่ไม่ไม่มีโชคเลยนะครับไม่มีโชคเลยนะฮะ เอาไงดีนะครับลองเปิดต่อดีไหมอุ้ยได้เทพกี้นะครับโอ้โหตัวเอาฤกษ์เอาชัยเลยนะครับ เราจะลองเปิดกันต่อดีไหมนะเพราะว่าแพ็คนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจัดจริงๆนะครับน่าจัดมากเนาะ ไงดี ลองสักร้อยทองไม่อยากได้สักคนนะคือสามคนนี้ผมบอกเลยใครก็ได้นะสำหรับผมอ่ะ อือหือมา ขอลองดูหน่อยดิ โอ้โห ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบอยู่ นะยังเงียบอยู่นะฮะ ชุบไปข้าม ใครก็ไม่รู้ลบทิ้งไปนะครับไม่เก่งผมลบทิ้งนะฮะ นี่ไม่หล่อแต่เร้าใจนะครับไม่เก่งเราลบทิ้งนี่ฟึบฟึบ ขอสักคนนึงเถอะวะ ขอสักคนนึงเถอะวะ ไม่ได้ไข่นะครับลบทิ้งดีกว่านะ ดูวีแววผมว่าไม่น่าออกแล้วนะคลิปนี้นะครับไม่น่าออกแล้วแหละนะฮะโอ้โห คือถ้าเกิดใครรอ big time พวกกาก้าอย่างเงี้ยผมว่าแนะนำว่ารอรอดีกว่านะเพราะว่า big time กาก้าน่าจะโหดนะครับ อันเนี้ยมันแบบ อย่างว่านะมันเป็น big time ของอินซากินะครับก็ค่าพลังกาก้าก็ยังไม่สุดนะเพราะว่าถ้าเกิดกาก้ามาเป็น big time อ่ะน่าจะเป็นเวอร์ชันล่างบัลลงดอร์เนาะนะครับน่าจะเป็นเวอร์ชันล่างบัลลงดอร์นะครับยังไงก็น่าจะตันร้อยหนึ่งนะผมคาดเดี๋ยวผมว่าทำคาดการพลังให้นะครับ ฟึบรอไว้มีร่างมาก่อนนะนะครับโป๊ะไปทีสุดท้ายนะครับก่อนจบคลิปนี้โอ้โห เงียบกริบนะครับไม่ออกเลยสักคนนะครับโอ้โหจัดไปสี่ร้อยทองจุกๆนะครับโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นใจผมหน่อยนะส่วนคลิปหน้าผมจะเอาสาระอะไรดีมาฝากอีกก็รอดูกันด้วยนะจ๊ะโอ้โหของฟรีไม่ออกเสียเงินก็ไม่ออกว่ะ